ส่องโมเมนต์ฟินๆ แอฟพานนกุลไปดินเนอร์กับแก๊งเพื่อน ก็เปิดตัวไปเลยสิจ๊ะ หวานถี่ยิบจริงๆสำหรับแอฟ ทักษอรกับนนกุลชานนท์ล่าสุดมีโมเมนต์ที่แฟนๆรอคอยอีกครั้ง เมื่อมีเพื่อนเปิดภาพไปดินเนอร์ มีทั้งนางเอกแอนทองประสม เชอรี่เข็มอัปสร นัทมีเรียเป็นต้น ที่สำคัญงานนี้มีแอฟและนนกุลร่วมเฟรมด้วย พร้อมแคปชั่น ภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นไทยว่า ขอบคุณ พี่ป๊อปผู้ไม่มีไอจีสำหรับมื้อเย็นมื้อดีๆนะคะ ค่ำคืนอันแสนวิเศษกับคนพิเศษทุกคนค่ะ ซึ่งแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าดีใจที่ได้เจอค่ะ ไว้นัดกันอีกนะคะพี่โอ ท่ามกลางแฟนๆชาวด้อมที่เข้ามาขอบคุณภาพที่รอคอยกันรัวๆ แถมมีแซวแฟนนนกุลกันกระจายเช่น หุยดีอะใจฟูเลย ต้องขอบคุณ รีดองวุก เจอคนหวงแฟนแล้วหนึ่ง จบงานติดจรวดไปเลยอะ ยิ้มกว้างเลยนะพ่อ ให้มันได้แบบนี้สิ สุดยอดน้องนนท์ของเจ๊ เลิกงานปุ๊บติดจรวดไปหาปั๊บ โอ๊ย เขิน เป็นต้น